คณิตศาสตร์ ป.3 รหัสวิชาค13101 สอนโดยคุณครูเล็กสาครสไลเดอร์ แบบรูปของจำนวนนับที่ลดลง แบบรูปของจำนวนนับ บางครั้งเราก็เรียกว่าอนุกรมนะคะ คือชุดของตัวเลขหรือรูปภาพที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่ง โดนัทมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ นักเรียนช่วยกันนับสิคะ7 ชิ้น อะตัวอะไรแอบอยู่ตรงนั้น เจ้านกอินทรีนี่เอง โดนัทเรามี7 ชิ้น เจ้านกอินทรีเอาไป2 ชิ้น เหลือกี่ชิ้นเนี่ย ลดลงไป2ใช่ไหมคะ แล้วเหลือกี่ชิ้น หายไป2 ชิ้น 1 2 5 ชิ้น แล้วก็มาเอาไปอีก2 ชิ้น ลดลง2เหลือ3ใช่ไหมคะมาเอาไปอีก2ก็เหลือ1ถ้าแบบรูปเป็นอนุกรมก็ได้ดังนี้ค่ะก็คือมีอยู่7ลบออกซะ2ก็เหลือ5มี5ลบออกซะ2ก็เหลือ3มี3ลบออก2ก็เหลือ1 ถ้าลดลงบ้างทีละ10จะเป็นอย่างไร 86 ลดลงไป10ก็จะเหลือ76 76ลดลงไป10ก็จะเหลือ66 66ลดลงไป10ก็จะเหลือ56งงไหมเอ่ย การลดลงก็คือการลบ การลดทีละ10ก็คือการลบทีละ10นั่นเองค่ะ ถ้าแสดงวิธีการลบแบบแนวตั้งก็จะได้อย่างนี้ค่ะ86ลบ10ก็เท่ากับ76 76ลบ10ก็เท่ากับ66 66ลบ10ก็เท่ากับ56หรือจะไปทางลัดคะ ถ้าขึ้นทีละ10อย่างนี้ สังเกตหลักหน่วยเลยนะคะ หลักหน่วยมีเลข6เหมือนกันเห็นไหม ส่วนหลัก10เลข8ก็มีค่าเท่ากับ80 80แล้วก็ลดลง10กลายเป็น70 70ลดลง10ก็กลายเป็น60 60ลดลง10ก็กลายเป็น50เห็นไหมคะว่าหลัก10ตัวเลขลดลงทีละ1เท่านั้น คือ8 7 6และ5ก็เท่ากับข้างหน้าลดทีละ1นั่นเอง8 7 6 5แต่ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะคะคือเลข6ต่อไปนักเรียนก็เลือกนำไปใช้ได้เองเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ